ที่โรงเรียนเขาจะสอนทำสมาธิ ก่อนเรียนเขาบอกว่าเวลาตัวน้องทำสมาธิ เขาเห็นองค์เล็กๆ เราจะอธิบายเกี่ยวกับสมาธิให้กับลูกยังไงดีคะ ก่อนหน้านี้เขาก็ได้ยินเสียงตัวเองจากข้างในว่าอยากทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
เห็นอะไรนะเล็กๆอะ ที่เขาบอกเห็นอะไรนะเล็กๆทำสมาธิไป
เขาก็ไม่ได้ว่าเห็น เขาก็บอกว่าเห็นอะไร พระองค์เล็กๆค่ะ ทำสมาธิเขาเห็นพระองค์เล็กๆ
อ๋อ
เราจะอธิบาย แม่ก็บอกว่า เอ๊ะ จะถามพระอาจารย์ว่าอธิบายยังไงดี
คือสมาธิแบบนี้มันแก้ไขกันไม่มีวันจบ เพราะสมาธิที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นสมาธิที่ต้องคอยตามแก้จิตกันไปอยู่เรื่อยๆพระอาจารย์จึงไม่อยากจะให้ทำสมาธิในรูปรอยนี้ เพราะพระอาจารย์เห็น สิ่งที่มัน เป็นโทษตามมา สมาธิเป็นสิ่งที่ดี มันจึงมีสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธิ หลายคนไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่พระอาจารย์กำลังจะพูด คือพระอาจารย์รู้รู้ดีว่าสิ่งที่พระอาจารย์สอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เป็นไปตามรูปรอย จากความรู้สึกเก่า ที่เราเคยรับรู้กันมาในเรื่องของการทำสมาธิคือมันค้านกับความรู้สึกเดิมๆ ที่พวกเราเคยรับรู้มา การทำสมาธิในความหมายของพระพุทธเจ้าพระองค์มุ่งการทำสัมมาสมาธิ ส่วนมิจฉาสมาธิอันเนี้ยมันเป็นการทำกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใน สมัย ก่อนที่จะพระองค์จะตรัสรู้แล้วพระองค์ก็เคยไปทดลองในวิธีการเหล่านั้น คำว่ามิจฉานี่ไม่ใช่ทางแห่งมรรคนะผิดจากมรรคนะมิจฉานี่คือผิดจากมรรคแต่ไม่ใช่ว่าสมาธิเป็นสมาธิที่ผิดหรือเลวร้ายอะไรนะ แต่ว่ามันมันไม่ได้ไปสู่ทางแห่งมรรคมรรคคือเส้นทางที่จะอำนวยผลให้เราเกิดสติปัญญารู้แจ้งอะไรบางอย่างภายในตัวตัวเราเองสิ่งเหล่านี้คือความสำคัญที่เราควรจะศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ ถ้าเริ่มต้นจากการทำสมาธิแบบใด มาแล้ว มันก็ต้องกลับไปหาคนที่ สอนสมาธิแบบนั้นแหละที่เขาสอน ให้เขาตามแก้เพราะว่า ถ้าจะเอาตามแบบพระอาจารย์ก็คือพระอาจารย์ไม่ได้ให้นั่งสมาธิ พระอาจารย์จะให้ มีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศลคือการระลึกถึงพระรัตนตรัย เพราะมันได้รับการพิสูจน์แล้วจาก เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ในการสแกนคลื่นสมอง ที่ส่งผลกระทบต่อ ความรู้สึกและตัวของเราเอง โดยมี บุคคลที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เองได้เข้าเครื่องสแกนคลื่นสมองเพื่อ ให้ได้เห็นว่าคลื่นสมองแต่ละคลื่นส่งผลกระทบต่อชีวิตเราในทางที่ดีหรือไม่ดีอย่างไร การคิดฟุ้งซ่านคิดพล่านคิดนอกรีดนอกรอยคิดอะไรไปสารพัดต่างๆวนอยู่ในหัวเนี่ย คลื่นสมองมันจะเกินขอบเขต อันนี้จะทำให้ส่งผลให้สมองเนี่ยหลั่งสารที่ไม่ดีออกมาทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วย หรือจิตใจเราเองจะรู้สึกว่ามันวุ่นวายหรือหนักจิตหนักใจความคิดประเภทนั้น กับความคิดธรรมดาธรรมดาที่เราคิดทำการทำงานคิดจะไปนั่นคิดจะไปนี่อันนี้ก็คือความคิดปกติทั่วๆไป กับความคิดอันหนึ่งเป็นความคิดแล้วคลื่นสมองในระดับของ meditation เนี่ย คือสมาธิเนี่ย ซึ่ง เด็กคนนี้ที่เขาไปทดลองเข้าเครื่องสแกนเขาใช้บทระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า บทบทนี้ ย้ำๆซ้ำๆอยู่ในใจมันเกิดคลื่นในระดับ meditation ขึ้นมาในสมองสมองเป็นตัววัดคลื่นทางความคิด คลื่น meditation นี่คือคลื่นของสมาธิคือคลื่นแทบจะไม่มีความคิด ใดๆแต่มันก็เป็นความคิดหนึ่งแต่เป็นความคิดอยู่ในชั้นกุศลแต่มันอยู่ในระดับของ meditation คือมีสมาธิรองรับอยู่ ฉะนั้นแล้ว สมาธิมันไม่ได้จำกัดอยู่กับการนั่งเพราะว่านั่งลงไปแล้วปั๊บเนี่ยอันดับแรกเนี่ยการพยายามทำวิธีการใดๆก็ตามที่ทำให้จิตเป็นสมาธิอันนั้นเรียกว่าการปรุงแต่งจิตให้เกิดสมาธิคือความสงบ แต่เมื่อจิตมันเกิดความสงบเป็นสมาธิหนักเข้าหนักเข้าคือนานเข้าสมาธิจะปรุงแต่ง นิมิต อันนี้เรียกว่าสมาธิสังขาร เรียกว่าการปรุงแต่ง ที่เกิดจากสมาธิ สมาธิสังขารนี้มักจะปรุงแต่งในแง่ของนิมิตนิมิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเห็นแสงเห็นสีเห็นองค์พระเห็นภาพต่างๆเห็นเรื่องราวอะไรที่ปรากฏหรือดึงอาจจะดึงเอาอาสวะบางอย่างในจิตเราออกมาถ่ายเทออกมาบนสมาธิสังขารแล้วฉายภาพเหล่านั้นออกมาแล้วทำให้เราสิ่งที่เราถูกใจพึงพอใจและเป็นไปตามเหล่านั้นมันก็จะมีขึ้นมา บางคราวนั่งลงไปก็เห็น ภาพของการกระทำของตัวเอง ที่เคยทำมา บางคราวก็เห็นภาพล่วงหน้าบางคราวก็เห็นภาพอดีตหลายอย่างที่มันจะสมาธิสังขารจะปรุงแต่งเรื่องราวเหล่านั้นขึ้นมา ซึ่งเรื่องนี้ถ้าหากเราหลุดเข้าไปอยู่ในวงจรของการปรุงแต่ง ของสมาธิสังขารนี้ มันต้องตามแก้ไขจิตกันไม่จบสิ้นเลยเรื่องนี้ พระอาจารย์จึงไม่ได้แนะนำในเรื่องของการทำสมาธิแบบนั้น ยกตัวอย่างพระอาจารย์เองก็ได้อ่ะพอไม่รู้จะเอาตัวอย่างจากใคร เคยนั่งสมาธิด้วยจิตที่นิ่งสงบว่างอยู่ แล้วคิดว่าสมาธิมันคงจะนิ่งสงบว่างอย่างนี้ไปตลอด ปรากฏว่า เวลาปฏิบัติไปเรื่อยๆบางคราวมันลงไป ลงสู่ความนิ่งแล้วคือดิ่งลงไปแล้ว บางคราวเกิดมีนิมิตขึ้นมาคือทำไปสักประมาณสัก ห้าหกครั้งนี่แหละเกิดเป็นนิมิต แรกๆยังไม่มีนิมิตแต่พอนานเข้านานเข้านานเข้ามันจะเป็นนิมิตแล้วว่าสมาธิปรุงแต่งให้เรื่องราวนั้นปรากฏ ผ่านการรับรู้ของเรานิมิตเนี่ยคือเหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆเลยนะคือดิ่งลงไปปั๊บก็เกิดมีแผ่นดินขึ้นมาเป็นภาพแผ่นดินเป็นพื้นดินแล้วพื้นดินพื้นโลกเนี่ย พอจิตตกลงไปสัมผัสกับดิน ดินแผ่นดินก็แหวกออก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 มันก็ดิ่ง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 ลงไปลึกลงไปอีก ลึกลงไปจนเราไม่รู้ว่าลึกลงไปขนาดไหน แผ่นดินก็แหวกออกเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็เลยกำหนดจิตว่าถ้าลงลึกลงไปอย่างเงี้ย สงสัย ลงไปนรกหรือเปล่าวะเราก็ตกใจว่าเราจะต้อง ไปนรกอย่างเงี้ย ก็เลยบอกให้จิตหยุดมันก็เลยหยุดพอหยุดปุ๊บก็นึกขึ้นว่าจะขึ้นมันก็ขึ้นแผ่นดินก็หุบเข้าหุบเข้าหุบเข้า พอพ้นดินขึ้นไปปั๊บก็ไปอยู่บนท้องฟ้าบนอากาศ คือพวกการปรุงแต่งลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของสมาธิสังขารล้วนๆเลย แล้วเราเข้าไปเป็นผู้อยู่ในเรื่องราวเหตุการณ์ของสมาธิสังขาร กว่าจะหลุดออกมาได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่มีสติดีพอก็ยากมากที่จะดึงออกมาจากเรื่องราวเหล่านั้น อย่างเงี้ยเพราะบางทีมันอยู่ในสภาวะที่เราควบคุมไม่ได้ หรือแม้กระทั่งทำฌานเองก็เหมือนกันทำฌานนี่ยิ่งหนักใหญ่เลยทำฌานเนี่ย เหมือนกันปักดิ่งลงไปใน เหมือนกับตอกตะปูลงไปในเนื้อไม้แล้วแน่นปึ๊กอยู่อย่างนั้นจิตที่เพ่งฌานอยู่ มันจะควบคุมกายทั้งล่างควบคุมจิตทั้งอัน ตั้งอยู่ เหมือนกับเป็นกายนี้เป็นแท่งทึบหนัก หนักแน่นคือขยื่นไม่ได้เลย คือขยับไม่ได้เลย ตึงอยู่กับที่จิตก็ตึงอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งที่เป็นตัวเพ่งอยู่ ซึ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดประโยชน์ทางด้านการปฏิบัติใดๆเลยไม่ได้เกื้อกูลต่อปัญญาเลย แบบนี้ ฉะนั้นแล้วเรื่องสมาธิพระอาจารย์อยากจะให้เข้าใจจริงๆนี่เป็นประสบการณ์หรืออาจจะเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ของพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ จะพูดในแง่ของพระอาจารย์ไว้ส่วนใครที่ไม่ได้เข้าใจตามนี้ก็ ไม่มี อ่าพระอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่มี สิ่งที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ว่าสิ่งเนี้ย ที่พระอาจารย์เคยเทียบแล้วว่าหลายคน ที่ได้รับผลในทางที่ดีจากสมาธิประเภทนี้และพระอาจารย์เองก็เห็นด้วย ในบุคคลที่ ทำสมาธิแบบนี้โดยการเล่ากันฟังในขณะที่ปฏิบัติเป็นพระด้วยกันเนี่ยมาเล่าเรื่องปฏิบัติว่ามีนิมิตอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดหลายคนถึงกับวิปลาส สิ่งเหล่านี้พระอาจารย์ไม่อยากให้เกิดขึ้น นั่นก็เลย ให้ฝึกระลึกถึงพระรัตนตรัย ให้เป็นสิ่งที่รองรับจิตเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการทำสมาธิแบบนั้น